สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแนะนำหนึ่งในวิชาที่ผมว่ามีประโยชน์ที่สุด และผมใช้งานมันบ่อย ใช้งานมันในชีวิตประจำวันมากที่สุดวิชาหนึ่งเลยนะครับ มนุษย์เรานะมันต่างกันตรงไหนรู้ไหมฮะ มันต่างกันตรงที่เรื่องของการตัดสินใจนี่แหละ ในบางครั้งเนี่ยนะเราตัดสินใจต่างกับอีกคนหนึ่งชีวิตเราก็เปลี่ยนไปแล้ว ทั้งๆที่เรามีข้อมูลเท่ากัน แต่เรากลับตัดสินใจต่างกัน วิชานี้เป็นหนึ่งในวิชาที่ช่วยให้เราตัดสินใจได้ ในเรื่องเดียวกัน ในเรื่องที่มีข้อมูลเท่ากัน แต่เราอาจจะมีตัวช่วยในการตัดสินใจและเลือกชีวิตของเราให้ดีขึ้นได้นั่นเองนะครับ มีเปิดนะครับ วิชานี้ชื่อว่าวิชาเลขศาสตร์และทักษาพยากรณ์ ตอนนี้เราเป็น Special Edition ปี 2566 นะครับ ซึ่งเทคนิคเหล่านี้แต่ละเรื่องไม่เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่น เทคนิคการทายเบอร์โทร หรือการจัดเบอร์โทรก็ตามแต่ หลายๆคนอาจจะคิดว่าทุกคนก็มีความรู้เรื่องนี้กันเนาะ คนขายเบอร์ แต่คนที่เป็นนักโหราศาสตร์จริงๆ เขาจะรู้ลึกกว่านั้น มันจะมีเทคนิคเคล็ดลับ เทคนิคของตำแหน่งต่างๆ ว่ามีความหมายว่าอะไร อยากจะเสริมเรื่องนั้นต้องไปเน้นที่ตำแหน่งไหน คู่ไหนเหมาะกับเขา รวมถึงมีรหัสลับ มีการเช็คว่าเข้ากับดวงคนได้ด้วยหรือไม่ น่าจะเป็นเรื่องการเรียนเรื่องลึกๆแบบนี้นั่นเอง วิชานี้นะครับเป็นวิชาที่ผมมองว่าเรียนง่ายที่สุด เพราะ 1 สิ่งที่เราต้องเรียนเนี่ยเราต้องเข้าใจตัวเลขทั้ง 10 ตัว และ 2 ก็คือเราต้องรู้เวลาที่ตัวเลขแต่ละตัวมันมาคู่กัน ตัวเลขที่มาคู่กันก็จะเกิดความหมายขึ้นทั้งหมด 55 รูปแบบนะครับ ซึ่งก็จะมีความหมายที่เราต้องท่องจำหรือต้องเข้าใจเขาเนี่ยอยู่ประมาณ 55 คู่นี้ และเมื่อเราเข้าใจตรงนี้แล้วที่เหลือจะเป็นเคล็ดลับเทคนิคต่างๆ ที่ใช้ในการพยากรณ์สิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเลขที่บัตรประชาชน ไม่ว่าจะเป็นเลขที่มือถือ แม้กระทั่งรหัสของพนักงานอย่างเงี้ยเรายังสามารถพยากรณ์ได้เลยว่าเขาจะเจออะไรในสายงานของเขา ทะเบียนรถเลขที่บ้าน ดังนั้นวิชานี้มันจึงทำให้เรามีความได้เปรียบ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องรู้วันเดือนปีเกิด ไม่ต้องมาผูกดวงไม่ต้องมีความรู้ในวิชาโหราศาสตร์ซับซ้อน เราแค่รู้บางอย่าง รู้แค่นิดเดียว บางครั้งรู้แค่ตัวเลขเดียวก็ได้เปรียบคนอื่นแล้วนั่นเองนะครับ หนึ่งเลยครับผมใช้แบบนี้บ่อยมากเลยคือเวลามีคนโทรมาแล้วเบอร์โทรผมไม่เคยมีนะมันก็จะเป็นตัวเลขใช่ไหมผมเห็นเบอร์โทรเขาเนี่ยผมรู้นิสัยพื้นฐานทันที รู้ว่าต้องคุยกับเขายังไง รู้ว่าต้องระวังเรื่องไหน รู้ว่าเรื่องอะไรที่ไม่ควรพูดกับเขา รู้ว่าเขาเป็นคนแบบไหนพื้นฐาน ขายเก่งไหมคุยเก่งไหมเจ้าคารมหรือเปล่า มีเสน่ห์ไหมใจอ่อนไหมจิตใจเข้มแข็งไหมโหดเหี้ยมหรือเปล่าเป็นคนดีหรือไม่ นี่คือหนึ่งในอย่างที่ใช้บ่อยมากๆเลยนะฮะอย่างที่สองครับผมเอาไว้ใช้ประเมินนิสัยคนได้ บางครั้งเรารู้แค่เขาเกิดวันจันทร์ ผมรู้ทันทีว่าชีวิตเขาเป็นประมาณไหน ยิ่งถ้าเกิดสมมติเรารู้อายุของเขาด้วยเช่น ปีนี้อายุ 25 ผมยิ่งรู้เลยว่าปีนี้เขาจะเจอกับเรื่องอะไร นั่นเป็นหนึ่งในวิชาที่เราพอจะประเมินได้ และมันไม่ใช่แค่รู้กับคนอื่นได้เท่านั้นนะ มันเอามารู้กับเรื่องของตัวเองก็ได้ว่าปีนี้เราจะเจออะไร เรื่องไหนดีกับเรา รวมไปจนถึงอีกอย่างหนึ่งที่ผมใช้บ่อยๆก็คือผมจะรู้ว่าเลขไหนเนี่ยเป็นเลขที่ดีกับเราประจำปีนั้นๆหรือดีกับเราแบบถาวรทั้งชีวิตก็สามารถคำนวณได้นะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเลขมันมีให้เลือกเยอะขนาดนั้นเลยเหรอจริงๆแล้วมีเยอะกว่าที่เราเข้าใจบางครั้งแค่เลขรหัสล็อกโทรศัพท์พวกนี้ก็สามารถกระตุ้นให้เราเจอสิ่งเหล่านั้นเราใช้เลขเหล่านั้นได้บ่อยครั้งขึ้นพวกนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆที่เราสามารถเอามาปรับใช้เลือกใช้สิ่งที่เราอยากเจอได้ในชีวิตนั่นเองฮะนอกเหนือจากนี้เรายังจะมีแถมเรื่องทักษะพยากรณ์ด้วยซึ่งเป็นหนึ่งในวิชาการพยากรณ์ที่เก่าแก่ที่สุดวิชาหนึ่งของโลกก็เป็นวิชาที่เรียกได้ว่าเราจะรู้ทันทีว่าชีวิตของเราในแต่ละปีเจอเรื่องอะไรเลขไหนดีกับเราในปีไหนหรือเลขไหนดีกับเราทั้งชีวิตเป็นพิเศษซึ่งเราอาจจะเน้นเลขนั้นแต่ละเลขส่งผลเรื่องอะไรเราสามารถรู้ได้จากวิชาทักษะพยากรณ์ด้วยในคอร์สนี้เรียนไม่ยากด้วยเราจะใช้ตัวเลขแค่9ตัวเท่านั้นเองนะครับและสุดท้ายในคอร์สนี้จะมีอีกอันนึงที่น่าสนใจมากๆคือผมแถมเรื่องเกี่ยวกับการพยากรณ์แบบจับยามให้ด้วยนะครับคือจับยามมันมีหลายรูปแบบมากๆนะครับแต่แบบที่ผมใช้อันนี้ก็คือแบบที่ผมสามารถใช้ตัวเลขรอบๆตัวเป็นตัวตอบคำถามในเรื่องที่เราสงสัยหรือเรื่องที่เราถามได้เลยโดยตรงซึ่งทุกท่านก็จะสามารถตอบได้ทายได้เหมือนที่ผมทำเลยนั่นเองนะครับและยิ่งเราใช้มันเยอะๆศึกษามันลึกๆคุณก็จะยิ่งตอบมันได้ลึกซึ้งลึกซึ้งเข้าไปทุกวันทุกวันด้วยนะครับดังนั้นถามว่ายากไหมจริงๆแล้วสำหรับผมเนี่ยง่ายกับไพ่ยิปซีอีกนะครับเพราะว่าไพ่ยิปซีเราต้องจำไพ่กันตั้ง78ใบแต่นี้จำแค่55คู่นะครับและจริงๆแล้วผมมีเทคนิคการสอนที่ทำให้ไม่ต้องท่องด้วยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วใครสนใจทัก LINE แอดเข้ามาหรือช่องทางต่างๆของเราเข้ามาได้เลยนะครับจะมีเจ้าที่ให้ข้อมูลอยู่สอนทุกอย่างไม่มีกั๊กให้เคล็ดลับทุกอย่างที่มีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านพร้อมที่จะสอนแล้วพร้อมที่จะเรียนกันไหมถ้าพร้อมเรามาเจอกันนะครับ